ด้วยความรัก ด้วยความปรารถนาดี ขอให้คนไทยที่มีนิสัยดี มีจิตใจรักในชาติ รักในพุทธศาสนา รักในสถาบันพระมหากษัตริย์ คนไทยที่นิสัยดีทุกคน วันนี้ดิฉันจะขอพูดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งได้มีหลักฐานนำมาแสดง ให้ทุกคนได้เห็นนี้ โปรดใช้สติและปัญญา คิดวิเคราะห์แยกแยะ ตามรูปภาพ ตามหลักฐาน ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนี้นะคะ แล้วให้ท่านเข้าไปค้นหาความจริง ตามรูปภาพหัวข้อ ช่อง YouTube ที่ดิฉันได้นำมาแปะไว้ให้ดูนี้นะคะ คิดพิจารณาด้วยเหตุและด้วยผล ด้วยหลักของทางวิทยาศาสตร์ และความเป็นไปได้ พิจารณาตามหลักของสัจธรรมความจริงนะคะ ดิฉันคิดว่าตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะออกได้ ชัดเจนที่สุดนะคะ ในเหตุการณ์ตรงนี้ ดิฉันมีความปรารถนาดีกับคนไทยทุกคนที่เป็นคนที่โชคดี ที่ดิฉันได้เคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้ว่า ดิฉันขอแสดงความยินดีกับคนไทยทุกคนนะคะ ดิฉันบอกเรื่องอะไรไปบ้าง ดิฉันไม่ได้มโน ไม่ได้คิดเองนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคนไทย ที่มีสติปัญญาดี และเป็นผู้มีบุญที่ได้เกิดมาอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทย ในชาติภพนี้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ